สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกันกับช่อง Anitha Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาบอกวิธีง่ายๆในการดูแลผิวหน้าให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความชุ่มชื่น มีความนุ่ม มีความอิ่มน้ำ มีความฟูนะคะ ตื่นเช้ามาทำยังไงให้ผิวหน้าของเราเนี่ยรู้สึกนุ่ม จับแล้วนุ่มอะไรแบบนี้นะคะ มีสูตรอยู่ค่ะทุกคน สูตรง่ายๆมากๆ แล้วก็หาซื้อในเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าร้านสะดวกซื้อทั่วไปได้เลยนะคะ ราคาเนี่ยย่อมเยามากๆแล้วสามารถใช้ได้ทุกคืนเลยนะคะ สูตรนี้เรามาดูกันค่ะ ขั้นตอนง่ายๆ หรือว่าเทคนิคง่ายๆนะคะ นี่เลยค่ะ วัสลีนนะคะเฟิร์นใช้วัสลีน เมื่อเราล้างหน้าเสร็จลงครีมเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือลงครีมเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเฟิร์นก็จะลงเป็นวัสลีนนะคะ ก็เอามาเลยค่ะ เอามานะคะหนึ่งจึ้งในแบบนี้นะคะ นี่ หลังจากนั้นนะคะ เฟิร์นก็จะใช้เป็น Baby Oil Baby Oil นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มี Baby Oil ก็สามารถใช้น้ำมันมะพร้าวได้นะคะ ก็หยดลงไปค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้น แล้วก็แบบนี้ค่ะ เอาฝ่ามือนะคะ บี้ลงไปค่ะ นี่ก็แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ เอามาประกบที่หน้าค่ะ ทุกคนถามว่าทำไมถึงต้องใช้ Baby Oil หรือว่าน้ำมันมะพร้าวอีกใช่ไหมคะ เพราะว่า วัสลีนเนี่ย ก็มันอยู่แล้ว ให้ความชุ่มชื่นอยู่แล้วเอาเฟิร์นบอกแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็คือวัสลีนนะคะ มีความหนืดเนาะ แล้วก็ถ้าเราพาไปเกลี่ยบริเวณใบหน้าเนี่ย หรือว่าทาบริเวณใบหน้าเนี่ย ก็จะเกิดความหนืด แล้วก็มันก็รู้สึกไม่โอเคเนาะเวลาทานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเราสมมติว่าเราใส่ Baby Oil เนี่ย ก็จะเพิ่มความลื่นของใบหน้า แล้วก็จะทำให้สูตรเนี่ยมีความเข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ นี่ ไม่ว่าใครที่จะนอน ห้องแอร์ คนทุกคนรู้สึกไหมคะว่าถ้านอนห้องแอร์เนี่ย หน้าของน้องจะมีความแห้ง แล้วก็ตื่นมาเนี่ยผิวแห้งมากๆนะคะ ลองนำสูตรนี้ไปใช้ดูนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในห้องแอร์หรือว่าที่ต่างๆนะคะ ที่ทำให้ผิวแห้งหรือว่าผิวหน้าของเราเนี่ยแห้งอยู่แล้วนะคะ ก็ลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูนะคะ ตื่นมาหน้าอิ่มฟูมากๆ แล้วก็ผิวนุ่มมากๆเลย มีวิธีการนำน้องออกจากใบหน้าด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเฟิร์นก็จะทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นขอพักให้น้องเนี่ยเซ็ตตัวสักครู่นะคะ แต่ทุกคนทุกคนมาข้ามคืนได้เลยนะคะ อันนี้เฟิร์นจะทำให้ดูว่าการที่เราจะเอาความมันออกจากใบหน้า หลังจากที่เราทาน้องเสร็จแล้วเนี่ย เราทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็ล้างด้วยเจลว่านหางจระเข้นะคะ ยิ่งแช่ตู้เย็นนี่คือแบบยิ่งชุ่มชื่นมากๆ เฟิร์นนี่รู้สึกสบายหน้ามากๆเลยค่ะทุกคน เราก็ถูวนไปเลยได้เลยนะคะ
ไปเลยนะคะ จะรู้สึกว่าหน้าของเราเนี่ย เย็นแล้วก็ฉ่ำแล้วก็รู้สึกสบายผิวหน้ามากๆ เพราะว่าเจลว่านเฟิร์นแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะทุกคน วิธีการนำความมันออกจากง่ายมากๆ แล้วจะรู้สึกว่า เอ่อว่านนะคะก็จะมีสีที่ขุ่นขึ้น หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเรานวดจนรู้สึกว่าทั่วใบหน้าแล้วนะคะ เฟิร์นก็จะใช้เป็นวัสลีน ปาดไปแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำสูตรนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เฟิร์นก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ